ปฏิบัติเบื่อไหม มันเบื่อไม่ได้ ขืนเบื่อตกนรก อยากตกมาได้เองอ่ะ ถ้าเราไม่อยากตกนรกเราก็ต้องคุมกรรมบท10ไว้ดี เพราะว่ากรรมบท10เนี่ยมันทำให้เธอไม่ต้องตกนรก คนที่ก็พลาดก็เพราะว่ามันบกพร่องในเรื่องกรรมบท10ซะส่วนใหญ่ทั้งนั้นที่ตกนรก ใจเราถ้าไม่ดี วาจาไม่ดีจิตคิดไม่ดีมันก็จะขังความชั่วเอาไว้ในใจของเรา นาน มันไม่สามารถเอาความชั่วออกไปได้เพราะมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็นความคุ้นเคย แล้วว่าอย่างนี้มันไม่ผิดแล้วว่าอย่างนี้ไม่เป็นไร อย่างนี้เป็นต้นนะ เหมือนคนเราเที่ยว ดุด่าว่ากล่าวใช้ถ้อยคำวาจาไม่ไพเราะแล้วก็ทำการเบียดเบียนคนอื่นด้วยถ้อยคำวาจาอันหยาบคายอย่างนี้ เธออาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของเธอก็ได้ แต่ไอ้ความเป็นปกติของเธอคือปกติลงนรก มันไม่ได้เป็นปกติที่ทำให้เธอ พ้นจากนรกนะ ในความคุ้นเคยที่เธอเป็นมายังไงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราแก้ไขไม่ได้ เราทำได้ ไม่มีใครดีมาก่อนหรอกนะ ปากเสียทุกคนนั่นแหละ ปากไม่เสียอย่างเดียวใจเสียอีกต่างหากด้วยมันก็เราก็เป็นอย่างนี้มากันทั้งนั้นนั่นแหละ แต่ก็อาศัยการอบรมใจของเรา ถ้าเราอยากดีเราก็ต้องพยายามที่จะอบรมจิตใจของเราให้มากกว่าคนที่เขาไม่อยากดี ใจเรานะถ้าเราอยากดี เราอยากไม่ได้เป็นมันไม่อยากเป็นคนเลวเราไม่อยากตกนรกเราก็ต้องพยายามมากเพราะว่า สิ่งอะไรที่มันไม่เคยเราก็ต้องทำ สิ่งอะไรที่ไม่เคยห้ามเราก็ต้องห้าม เราจะปล่อยไม่ได้ขืนปล่อย มันก็จะกลับมาเป็นอย่างเดิม และไม่ใช่ว่าตอนนี้เราทำได้แล้วตอนหน้ามันจะไม่กลับไปทำความชั่วอีกมันกลับได้ เขาว่าความคุ้นเคยเนี่ย มันดุจดังญาติ หมายความว่ามันทำให้เราสามารถที่จะกลับไปรักมันพอใจมันหรือเห็นมันเป็นของดีได้เสมอความคุ้นเคยของเรา เพราะไอ้เรื่องของความคุ้นเคยที่เราไม่ระมัดระวังเนี่ยเราคุ้นกันมานาน แต่ความคุ้นเคยที่เราระวังเนี่ยเราไม่ค่อย มีความระวังอย่างนี้ต่อเนื่องกันมานาน นั้นโอกาสที่มันจะย้อนกลับไปเป็นอย่างเก่ามันมีไหมล่ะ มันต้องมี เราเองเราก็เป็น ความคุ้นเคยของใจเรานะ แต่ก่อนเราเงียบเราไม่ตอบโต้เราไม่ อะไรกับใครทั้งนั้น ใครพูดอะไรเราก็นิ่ง เหมือนคนพูดน้อย ไม่แสดงสิ่งที่ตอบโต้ไม่ว่าเขาจะแสดงมาในด้านไหนเราก็ไม่ตอบโต้อะไรทั้งหมด แต่พอเรา จิตเริ่มที่จะไม่กังวลต่อพฤติกรรมของตัวเอง ใครมาเราก็สวนกลับ เห็นไหมล่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเก่าที่เราเคยทำความประพฤติอย่างนี้มานานงั้นมันมีสิทธิ์กลับได้ ไม่ใช่มันจะกลับไปเป็นอย่างเก่าไม่ได้นะมันเป็นได้เสมอ ว่าการระวังเธอต้องระวังจนกว่าเธอจะตาย เธอจะระวังเฉพาะว่าตอนนี้ฉันระวังดีแล้วจิตใจของฉันไม่มีความชั่วใดๆแสดงออกมาได้ง่ายๆแล้วฉันควบคุมมันอยู่ ไอ้การควบคุมมันอยู่มันก็เหมือนเราควบคุมสัตว์ร้ายแต่ว่าเราอาศัยเชือกผูกคอมันไว้ เราไม่ได้ปล่อยนะแต่เราถือเชือก ถ้ามันแสดงไม่ดีไม่เชื่อฟังเราแล้วก็ตกเชือกใช่ไหมล่ะเราก็จะดึงเชือกมันไว้จับมันล่ามมันไว้อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราปล่อยไม่มีเชือกเลยล่ะเธอจะมั่นใจไหมว่ามันจะเชื่อฟังคำสั่งเธอ ยาก เหมือนหมาที่เขาฝึกเห็นไหมล่ะเขายังต้องมีเชือกผูกคอมันไว้เลย อุปมาข้อนี้ฉันใดนะจิตของเราก็เช่นเดียวกัน เธอไม่คิดจะระวังมัน ก็ไม่ได้ระวังแล้วเธอก็ต้องระวังอยู่อย่างนี้แหละ ระวังมันเรื่อยไป ฉัน ก็มีประสบการณ์อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยตั้งแต่ฉันจำความได้ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยจะเถียงใครสักคำเดียว และไม่เคยแสดงอารมณ์ แรงๆกับใครแม้แต่คนคนเดียว ไม่เคย ต่อให้เขาบีบคั้นเราขนาดไหนเราก็ไม่เคยทำ แต่เมื่อใจของเราเริ่มปล่อยแล้ว เริ่มไม่ต้องหวงแหนใจเราไม่ต้องสั่งสอนใจเราไม่กลัวว่าใจเราจะ เผลอกลับไปทำความชั่วอีกเราก็ปล่อย เวลามันปล่อยไปแล้ว อารมณ์สิ่งที่มันเคยคุ้นเคยมันก็กลับมาเป็นปกติอย่างเดิม ใช่ไหม ใครพูดไม่ดีก็สวนเลย ทำไม่ดีก็ด่าเลย ยังเป็นได้ไหมล่ะ เป็นได้นะ นั้นเราเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไม่ใช่ว่าสิ่งที่ พระท่านสอนเราแล้วมันจะไม่จริงมันเป็นเรื่องความจริงว่าการควบคุมใจของเราในกรรมบท10เป็นเรื่องที่เธอต้องระมัดระวังไว้สูงมาก อย่าเผลอ อย่าพยายามปล่อยอย่าพยายามคิดว่าไม่เป็นไร เราสนุกสนานไอ้ความสนุกสนานเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวไอ้สิ่งที่ไม่ชอบใจอะไรเดี๋ยวเราก็หลุดเดี๋ยวเราเผลอ ทำตัวเหมือนกับว่าเราดีกว่าคนอื่นเดี๋ยวเราก็หลุด มันหลุดได้เสมอนะ ยิ่งบางคนที่มีอารมณ์ร้อนใจเร็วแล้วก็ปล่อยอารมณ์ใจมามากต่อมากโดยไม่ได้ค่อยยับยั้งชั่งใจ มันหลุดง่าย เธอทุกคนเนี่ย ต้องระลึกเลยว่านรกนะ อย่าล้อเล่นกันนะ มันเอาเธอไปได้ก็แล้วกันแหละ เราจะคิดว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลเยอะๆแล้วบุญจะช่วยเราไม่ตกนรก บุญส่วนบุญนะบาปส่วนบาป บุญบาปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ให้ผลต่อเวลาที่ใจของเธอถึงพร้อม ถ้าใจของเธอถึงพร้อมด้วยจิตสงบบุญก็ปรากฏ ถ้าใจของเธอตอนนั้นไม่ถึงพร้อมด้วยความสงบมีความวุ่นวายมีความคิดที่ไปทางที่เป็นอกุศลกรรม กรรมความชั่วก็ปรากฏ บุญไม่มา มันไม่ใช่ว่ามันมาโดยไม่มีสาเหตุนะบุญและบาป มันไม่ได้มาล่องลอย มันไม่ได้อยากมาก็มาแต่มันอยู่ที่ใจของเธอ ตอนปัจจุบันอารมณ์ของเธอมันเปิด สิ่งที่เกิดในจิตของเธอไปในทางกุศลหรือว่าเป็นอกุศล มันอย่างนี้นั้นเวลาเรากระทบอะไรปั๊บถ้าเธอยังควบคุมใจของเธอในกรรมบท10ไม่ได้หมายความว่าตอนนั้นจิตของเธอเริ่มชั่ว อกุศลกรรมเข้าเลย พอเข้าปั๊บเธอตายตอนนั้นปุ๊บเธอก็ล่วง ลงนรก นั้นแค่ศีลห้ากรรมบท10ยังไม่สามารถที่จะกั้นเธอให้พ้นจากนรกได้จริงหรอกนะ เป็นเพียงแค่ถ้าเธอไม่เสื่อมจากความดีในกรรมบท10เธอก็มีสิทธิ์ที่จะไปสวรรค์ได้ แต่เธอยังมีโอกาสตกนรกได้อยู่นะ เพราะกรรมบท10ก็เป็นเพียงแค่การสำรวมกายวาจาใจเฉยๆถูกไหมล่ะไม่เธอพลาดทำความชั่วเท่านั้น แต่ถ้าเธอ มีจิตใจเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยแล้วก็คิดพิจารณาไปสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสให้เราได้เห็นความทุกข์เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ด้วยแล้วเธอก็ คิดที่จะหนีความทุกข์ไปพ้นด้วยการยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเธออย่างจริงจังด้วย กรรมบท10เธอก็ดีด้วยความยึดมั่นในพุทธานุภาพพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระอริยสงฆ์เธอก็มั่นคงดีด้วย อย่างนี้เธอมีสิทธิ์ที่จะไม่ตกนรกอีก ไปสวรรค์เธอก็ไม่ต้องกลับไปตกนรกอีกได้ที่เราบอกอย่างนี้ก็หมายความว่าแค่เรารักษากรรมบท10ดีแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ตกนรก แล้วถ้าเราไม่รักษากรรมบท10เลยล่ะ มันตกแน่ ถูกไหมล่ะขนาดเรารักษากรรมบท10ดีแล้วก็ไม่ได้หมายว่าเราจะไม่ตกนรกนะ มันแค่ไปพัก ความชั่วของเธอชั่วขณะที่เธอ ได้ไปสู่สวรรค์ แต่ถ้าหมดบุญจากสวงสวรรค์เธอก็มีสิทธิ์ลงนรกต่อได้เหมือนกัน เพราะอะไรเวลาเราไปสวงสวรรค์เราก็สุขแล้วนี่ สบายแล้วนี่เราก็ปล่อยสิปล่อยไม่รักษากรรมบท10ของเราต่อไป เมื่อเราไม่รักษากรรมบท10ของเราต่อไปในความเป็นเทวดานางฟ้าหมดบุญเมื่อไหร่ก็ล่วง ลงนรกได้ เราไม่สงสัยเลยว่าทำไมเวลาพระพุทธเจ้าทรงเสด็จโปรดแสดงพระธรรมเทศนาต่อเราเทวดานางฟ้าพรหมที่เทวสภา ยังทรงตรัสให้เทวดานางฟ้าพรหมรักษาศีลห้ากรรมบท10เห็นไหมล่ะ ทั้งที่ในความสุขบนสวงสวรรค์ไม่มี อะไรที่จะไปละเมิดกันได้ง่ายๆไม่มีปาณาติบาตไม่มีอทินนาทานไม่มีกาเมไม่มีมุสาไม่มีสุราไม่มีเรื่องของอย่างอื่นแต่มีเรื่องของใจ ใจที่ไม่ชอบมี และเวลาที่ใจมันเกิดความไม่ชอบขึ้นมาอารมณ์ ความเศร้าหมองมันก็เกิด ตกจากสวรรค์ รวมความแล้วเรื่องของการรักษาความดีของเธอเธอต้องพยายามคิดไปว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ทำความดีของเรานะมันสำคัญ สำคัญเพราะมันคือชีวิตของเราทั้งชีวิต ใครมาพยุงเธอขึ้นจากนรกไม่ได้ ขนาด เปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารยังไม่สามารถมีใครช่วยได้เลย ยังต้องรอญาติ มาทำบุญให้ แล้วผ่านพระพุทธเจ้ามาตั้งกี่พระองค์แล้วเปรตก็ยังเป็นเปรตอยู่นั่นแหละ ทูลขอบุญพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าช่วยให้เขาเนี่ยพ้นจากความเป็นเปรตพระเจ้าก็บอกท่านช่วยไม่ได้ เธอต้องรอญาติของเธอ เธอลองคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายถูกไหมล่ะ ว่าถ้ามันลงไปแล้วหรือตกนรกไปแล้วโอกาสที่เราจะขึ้นมาง่ายๆมันยากเหลือเกินมันใช้เวลาอยู่จมกับความทุกข์อย่างนี้นานแสนนาน ตอนนี้เราพูดอย่างนี้เธออาจจะไม่เห็นภาพหรอก แต่ว่าเราไม่ได้โกหกในเรื่องที่มันเป็นความจริง เพียงแต่ว่าเราไม่มีอะไรมายืนยันเธอในระหว่างที่เราพูด ถ้าทำได้เหมือนอย่างสมัยพุทธกาลเราคง เปิดนรกให้เธอดูตรงเนี้ย แล้วว่านี่นะมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเธอก็ก้มลงเป็นพื้นเธออย่างเงี้ย เห็นหมดเลย เห็นตัวเธอด้วย อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเนี้ยเธอคงจะ ชื่นใจขึ้นมากเลยว่ากูแล้วกูแน่นะกูเอาแล้วกูตกแน่แล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่นี้เราก็ไม่สามารถจะทำอย่างนี้ได้ทั้งใจเนี่ยอยากจะทำให้เธอเห็นได้โดยเธอไม่ต้องมานั่งฝึกใจเพื่อเห็น แต่เราก็ต้องกล่าวยืนยันในถ้อยคำของพระพุทธเจ้าหรือเหล่าสาวกของพระองค์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ท่านจึงตักเตือนเราว่าอย่าได้เผลอประมาทในการไม่ระวังในเรื่องของกรรมบท10ของเรา ใจเนี่ยร้ายที่สุด มโนกรรมเนี่ยนะ ร้ายมาก ไม่มีทางที่ใครจะรู้ล่วงรู้เธอได้นอกจากเทวดา หรือว่าท่านผู้สามารถที่จะเห็นใจของเธอได้ว่าเธอกำลังคิดอะไรในใจเธอ เธอจึงจะล่วงรู้ได้ แต่คนอื่นไม่สามารถรู้ความคิดของเธอได้เธอก็ยิ่งไม่ต้องระวังใหญ่เลย ถูกไหมล่ะเราไม่ต้องระวังเนี่ยไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ไม่รู้ความคิดของเรา ไม่มีใครคิดเห็นความอยากของเราว่าเราอยากขนาดไหน ไม่มีใครเห็นว่าเราในเกลียดแกขนาดไหนเครียดแค้นแกขนาดไหนไม่มีใครเห็นเรา แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าเราเนี่ยมีความหลงผิด ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอหลงผิด เธอยังเชื่อในสิ่งที่เธอเชื่อของเธอ เหมือนอย่างบอกเขาเชื่อว่าสวรรค์ไม่มีหรอกนรกไม่มีหรอก จะมีได้ยังไงตายมันก็ว่างเปล่าไปสิ สนใจทำไมเรื่องบุญบาป อย่างนี้ถึงเขาจะไม่พูดให้ใครฟัง ในใจนะแต่เวลาข้างนอกก็บอกพระเจ้าตรัสอย่างนั้นพระเจ้าสอนอย่างนี้พระเจ้าบอกไอ้นั่นมีอย่างนั้นมีอย่างนี้เขาจะพูดไปให้คนอื่นเชื่อว่าเขาเนี่ยรู้จริงหรือว่ารู้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ใจเนี่ยค้าน ไม่ได้ยินดีด้วยไม่ได้รู้สึกสิ่งที่ตัวเองได้พูดคนอื่นนี่มันจะเป็นจริงได้สงสัยไม่จริงหรือมั้ง อย่างนี้เป็นต้น มโนกรรมจึงเป็นเรื่องที่อันตรายต่อการปฏิบัติ สูงมาก เรื่องกายเนี่ยมันเป็นของภายนอกเพราะเธอสามารถยับยั้งเธอได้ วาจาของเธอ เมื่อพูดไปแล้วเธอจะบอกโอ้ขอโทษ ฉันเผลอไปฉันไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะพูดไม่ดี เอาเธอยังสามารถปฏิเสธได้ไหมล่ะขอเขาอดโทษได้นะ ทั้งกายทั้งวาจาเธอจะบอกฉันผิดไปแล้วขอโทษเธอนะ ฉันประมาทไปฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆหรอก แต่ใจของเธอจะไปขอโทษใครเพราะไม่มีใครเขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร เธอจะทำไงเพราะไอ้ใจของเธอถ้าเป็นอย่างนี้เธอลงนรกนะ ถ้าบกพร่องในมโนกรรมนะจิตคิดพยาบาทอาฆาต ไม่ชอบใจใครคนใดคนหนึ่งก็คิดเกลียดเขาไม่ชอบใจเขา แล้วก็ติตำหนิติเตียนเมื่อรู้เมื่อได้ยินเมื่อได้ฟังเมื่อได้เห็นอะไรก็ตามจะติว่าด่าในใจตลอดเวลาเยนี่นี่เยนี่ทำให้กูมาบ้านสบายใจไม่ได้มึงนะเป็นมึงเพราะมึงคนเดียวนะทำให้กูมาไม่ได้ อย่างนี้ ไม่มีใครรู้ มีแต่ใจของคนที่คิดแบบนี้รู้อยู่เพียงลำพัง แต่เวลาพูดคนอื่นไม่เราฉันยอมรับกฎของกรรม ฉันคงทำกรรมมาฉันเลยมาบ้านสบายใจไม่ได้อีก แม่เราหน้าท่านรู้นะเพราะอะไรเราจึงมาไม่ได้ แต่ลึกๆอ่ะเจนี่เจนี่ เจนี่ต้นเหตุเลย เอากูออกจากบ้านสบายใจเจนี่ไม่ให้กูมา เห็นไหมล่ะ มโนกรรม ใครก็ไม่เห็น รู้เฉพาะเจ้าตัวแล้วก็คิดว่าการคิดอย่างนี้ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้ระวังเรื่องใจของตัวเองว่ามันบกพร่องในกรรมบท10หรือเปล่า ที่มีอารมณ์อย่างนี้ได้ก็เพราะคิดว่าตัวเองถูกแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เราไม่ได้ทำความชั่วอะไรทำไมแกมาขับสายไล่ส่งฉันล่ะทำไมแกมาให้ฉันออกจากที่นี่ล่ะมาให้ฉันมาที่นี่แล้วล่ะ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเพราะแกนี่แหละแกเป็นคนนั่นเลยแกเป็นคนบอกท่านเลยให้ฉันออกจากด้านนั้นบ้านสบายใจอย่างนั้นอย่างนี้ เราได้ยินเรื่องนี้มาเยอะในใจของคน จะพูดอยู่ที่ไหนก็ตามเลยไม่ใช่ฉันไม่ได้ยินขั้วโลกฉันก็ได้ยิน แต่แกขุดดินลงไปแล้วลึกฉันก็ได้ยิน ความชั่วมันแรงไง มันมี power เยอะ <laughs> เสียงมันดังว่างั้น ไม่ใช่หูดีนะ แต่ความคิดของคนเหล่านี้มันไม่มีทางที่คิดอย่างอื่นได้มันก็จะคอยคิดคอยอย่าใครได้พูดถึงอย่างคนนี้เดี๋ยวเอาละ อย่าได้พูดเรื่องนี้เอาละ ทันทีทันใด อันนี้แหละนรก ตกแน่นอน เพราะไม่มีวันที่คิดแก้ไขใจของตัวเองคิดว่าเราถูกไง เราทำถูกเราคิดถูกเขาน่ะผิด พูดคนอื่นยังไงแกก็คนนั้นน่ะผิดเห็นไหมน่ะ เขาคงหมั่นไส้เราคงไม่ชอบใจเรากลัวเราอย่างนั้นกลัวเราอย่างนี้ก็เลยให้เราออกจากบ้านสบายใจอย่างเป็นต้น เรื่องอย่างนี้ฉันได้ยินมาเยอะ ไม่ต้องมีใครพูดฉันฟังหรอกนะ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าเรื่องของมโนกรรมน่ากลัวที่สุด เป็นเรื่องที่ใครไม่สามารถหยั่งรู้ในใจของเธอได้ แล้วเธอจะทำผิดทำชั่วอะไรเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าจะไปขอโทษใคร ถูกไหมล่ะเอาพูดมันคนอื่นได้ยินเนี่ยเขาได้ยินเราก็กลัวเขาจะ มองเราเป็นคนไม่ดีอ่ะขอโทษนะขอโทษเธอยังมีความละอาย กลัวเขาจะว่าเราเป็นคนไม่ดีก็ขอโทษเขานะฉันพลาดไปแล้วนะขอโทษให้ฉันเถอะนะจบไปมา มันก็จบไป นั่นการระวังเรื่องของกรรมบท10มโนกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดปราณีตมาก ย้อนให้ฟังว่าคนถ้าเผลอใจอย่างนี้ได้แล้ว ไม่รักษากรรมบท10ให้ดีไม่มีทางไปสวรรค์ ขอยืนยันไม่มีสิทธิ์ไปสวรรค์เพราะอะไรขาดเมตตา ขาดกรุณาขาดมุทิตา ขาดอุเบกขา ขาดทุกข้อในพรหมวิหารสี่ ใจถ้าคิดที่จะเกลียดคนแล้วถึงขั้นพยาบาทอาฆาตนะไม่มีพรหมวิหารสี่ คนไม่มีจิตใจทรงพรหมวิหารสี่ได้ไม่มีทางไปสวรรค์ได้ ไปไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว ลงนรกสถานเดียว แล้วถ้าคนรักษากรรมบท10ได้ดี แต่ก็ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย แค่มีใจละเอียดปราณีตในการ ควบคุมจิตของตัวเองนะว่าฉันไม่คิดประทุษร้ายใคร ฉันไม่ได้มีใจอยากเบียดเบียนใครเลยฉันมีแต่จิตยินดีกับทุกคนที่เขา มีความสุขนะไม่เคยมองใครเป็นศัตรูเลยเขาประทุษร้ายเราช่างเถอะช่างเถอะ ไม่ถือโทษอะไร อย่าไปโกรธเขานะเขาว่าสมมติเขาว่าแม่อย่าไปโกรธเขานะแม่ไปโกรธเขาหรอกสมมติอย่างนี้นะช่างก็เถอะอย่างนี้ ถ้าความดีเพียงเท่านี้ตายไปสวรรค์ ตามบท10นะได้ไปสวรรค์ แต่ถ้าหมดบุญไม่แน่ลงนรกได้ ยังไม่ปิดอบายภูมินะ ทำไมเราต้องคุยเรื่องอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเธอประมาทในข้อวัตรปฏิบัติเราเสียเวลาเปล่านะ เรายังถามคำแรกว่าเธอไม่เบื่อหรือเธอมาปฏิบัติ เพราะถ้าเรายังเหมือนเดิมใจก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรคืบหน้าในการรักษาใจของเราแล้วเราจะจำเจซ้ำซากมาเพื่ออะไร มันไม่ได้อะไรนอกจากเสียสตางค์ ถูกไหมล่ะเธอมาเธอก็เสียเงินเปล่าเสียเวลาของเธอเปล่าแล้วเธอก็มาทำให้ใจของเธอนั้นเสียยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าเธอมาในที่ที่คนอื่นเขาก็พยายามทำความดีกัน แต่ใจของเธอกลับเที่ยวตำหนิติเตียนคนเขาตั้งใจทำความดีไม่กตัญญูต่อคนที่เขาพยายามหาอาหารให้เรากินหาโน่นหานี่ให้เราได้มีใช้อย่างสุขสบายยังเที่ยวไปด่าเขาได้ว่าเขาได้อย่างนี้ และเธอมาอย่างนี้ไม่ตกนรกหนักหรือ มันหนักกว่าการที่เธอไม่มาเสียด้วยซ้ำไป ถูกไหมล่ะ ถ้าเธอไม่เบื่อในการปฏิบัตินะว่าเรายังรู้สึกมันดีขึ้น เรายังได้ควบคุมใจของเราได้ดีกว่าเดิม การพลั้งเผลอผิดพลาดมันก็มีอยู่แต่เราก็รู้ตัวเร็วขึ้น อีกประการหนึ่งเราก็ยังได้รู้ข้อวัดปฏิบัติว่าเราบกพร่องนะ ตรงนี้มันบกพร่องตรงนี้มันไม่ได้ว่าเราไม่ทำเราตกนรกแน่ว่า เราก็จะพยายามระวัง ใจเรานะเราก็พยายามระวังใจเรา รวมความแล้วก็ขอให้เธอ ค่อยๆจะว่าค่อยๆก็เสียเวลาเอาจริงดีกว่า นะ ไหนๆแล้วก็เดินกันมาไกลแล้ว ถ้าเธอไม่เอาจริงเอาจังก็น่าเสียดายในชีวิตของเธอนะ พลาดแล้วนี่ไกลเลยนะ พลาดคราวนี้แล้วไปอีกนานแสนนานไม่รู้ว่าเธอจะได้กลับขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ ตั้งใจมากๆหน่อยนะ อย่างคิดว่าบูชาพระพุทธเจ้า ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชานะ นี่ยังได้ตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์บิดามารดาผู้มีพระคุณต่อเราบ้างนะถึงเราจะไม่ได้ทำเพื่อให้เราดีขึ้นมากกว่านี้แต่เราก็ ขอเอาความกตัญญูกตเวทีเป็นที่เดินของใจเราก็ได้ ทำไปจนกว่าจะถึงวันวิสาขบูชา สำรวมเราไปนะระวังใจเรากดข่มเหงใจเราเอาไว้ พยายามที่จะนิ่งสงบภาวนาของเรามากนึกถึงพระพุทธเจ้าให้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้ตัวไว แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิจิตของเราบ้างเลย มันก็หลุด เอากันแค่นี้นะเดี๋ยวจะได้พักผ่อนกันนะ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนะ